สวัสดีครับ มาต่อนะครับ สวดมนต์จักรพรรดิยอดรวยสอง ของครั้งที่ สิบแปด ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทเย ตัตระโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโม โปถุชชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิ ละมะฐานุโยโค ทุกโขอนะริโยอานัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปาสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคโคเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจอุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตระตัตรา พินันทินีเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปะ ตินิสสักโคมุตติอนารโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวายาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปเนทังทุกขัง อริยสัจจังปริญเญยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปาหีนันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิ กาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปะริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะเตวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรามณิยาปชายะ สาวะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปติวัตตังทวา ทสากรังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอถาขังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพราหมณิยา ปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสนังอุทปาธิ อะกุปปาเมวิมุตติอะยะมันติมาชาตินะถิ นัตถิฐานิปุ นัพพโวติอิทะมะโวจะภควะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากระ นัสมิง พัญญมาเนอยัสมโตโกนทัญญัสสะวิรชังวีตะมะรังธรรมจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุ ทะสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทเยอนุตตรังธรรมจักกัง ปวัต ติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานัง เทวานังสัตตังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปะ นิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตวส วัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทเยอนุตตรัง ธรรมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสัมมเนนวาพรามมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหะเตนะคะ เนนะเตนะมุหุต เตนะ ยาวะพรัมมโลกาสัทโธอัพภุคัตคัจฉิ อะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิอัมปะมาโน จะโอราโรโอสาโพโรเกอุปา ระโหติ ละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอรโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตวัตโพโกนทัญโยอัญญา สิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวนานามังอโหสีติ บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชา จรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปาริราหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังทักขุสัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โรคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคราโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโร คัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปปังคโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโวกุมารคัสสโปเทโรมเหสีจิตตวัฏโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารี นันทศิวรีเถราปัญจะอิเมชาตานราเตติลกามะมะ อเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติ มหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศิรเตเชนะอังคะ มังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังอัชชะคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมารกังถันขันธโมระ ปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปากา รสันทิตาชินานา นาวรังวรสังยุตา สัตตปาการะ สังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัต ตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุ อะนันตะชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเร สัทธาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัท ธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังครีเมขรัง อุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกัมมภิยุตชิตสัพพรัตติงโครัมปนาระวกมัคขมทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคชวารังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกมัสสนีวสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตตะขักขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิกัตวานกัตถมุทาระอิวะคัพพินียาจินจายทุตทวจานังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนะทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกคาหทิตสิพุชเคนะสุทัตทหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตถคาทายโยวาจโน ทินะทิเน สะระเต มะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะเมยยะ นะโร สะปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตา ยะสัพพะปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคารังสุหุตถิตังสุมโนสุมุหุตโตจะสุยิทธังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตัตเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันตเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปติ อุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สันปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินยานิยนิกังธัมมวรังปติจจเต สัมเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธรังจะปุคครา สังโฆโหตุจะมัคคโว อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอาริยะอาริยปะเวทิ เต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธ ศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาม เมกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะยังสัตตานังสมิทธัง เนติ มุ เมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสภา โสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอ เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพ พะสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะหัน ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาตาคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่าง และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง และขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน